ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .3 วันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดบทที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ จากเนื้อเรื่องที่คุณครูนะคะได้พูดคุยกับนักเรียนคาบที่แล้ว แล้วก็สั่งให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนเนื้อเรื่องมา วันนี้นะคะนักเรียนมาเปิดในหนังสือนะคะเล่มนี้เลยทักษะภาษาของลูกนะคะและก็เปิดในหน้าที่ 44 นะคะเปิดในหน้าที่ 44 เมื่อเปิดในหน้าที่ 44 แล้วลูกมาดูนะคะ โจทย์เขาบอกว่า ครูอาสาที่นำของมาให้เด็กๆและเล่านิทานให้ฟังด้วยชื่ออะไร เห็นไหมคะที่ครูสรุปให้นักเรียนเนี่ยสำคัญเลยใช้ในการตอบคำถามในแบบฝึกหัด นะคะฉะนั้นถ้าใครไม่อ่านเรื่องนี้มาแล้วจะไม่สามารถตอบคำถามที่โจทย์ถามได้นักเรียนเขียนตอบลงไปเลยค่ะลูกนะคะจากคำถามเลยครูไม่บอกนะแล้วก็ไม่ต้องมีใครบอกด้วยเป็นการทดสอบจากที่ลูกอ่านเนื้อเรื่องและคุณครูสรุปนะคะและที่เราร่วมกัน พูดคุยเนื้อเรื่องกันแล้ว โจทย์ถามเราว่าครูอาสาที่นำของมาให้เด็กๆและเล่านิทานให้ฟังด้วยชื่ออะไร เขียนลงไปค่ะไม่ต้องตอบคุณครูแต่เขียนตอบลงไปในทักษะภาษานักเรียน ไปพร้อมๆครูทีละข้อทีละข้อนะคะไม่ต้องทำมาเป็นการบ้าน นะคะไม่ต้องตอบก่อนครูทดสอบนักเรียนจากการตอบแบบฝึกหัดจากเนื้อเรื่องด้วยนะคะใครทำมาก่อนคุณครูถือว่าผิดกติกานะคะผิดกติกา เพื่อความซื่อสัตย์ของนักเรียนไหนขอชูทักษะภาษาให้ครูดูทุกคนที่ลูก ขอนักเรียนทุกคนชูทักษะภาษาให้ครูดูทุกคนเลยค่ะดูซิว่ามีใครทำมาล่วงหน้าไหม เปิดเลยนะคะทุกคนชูเลยค่ะลูกชูเลยชูเลย ชูทักษะภาษาในกล้องเลยค่ะชูทักษะภาษาขึ้นมาในกล้องเลยลูก มีคนยังไม่เปิดกล้องให้ครูดูเลย น้องที่ใช้ น้องสุวัฒน์เอาลงได้ น้องเรียนตชดลงได้น้อง นิชาภาลงได้ คนอื่นค่ะคนอื่น เอาลงได้ค่ะคนที่ชูแล้วลงได้ เอาใครยังไม่ชูบ้าง ครูขยายหน้าจออันนี้เพื่อที่จะดู นักเรียนนะคะควรคิด ว่าในทักษะทำมาแล้วไหมทำมาก่อนล่วงหน้าไหมถ้าเรียนทำมาก่อนล่วงหน้าคุณครูจะให้ลบนะคะแล้วก็เวลาเก็บคะแนนคุณครูจะไม่ให้คะแนนคนที่ทำมาก่อนล่วงหน้าเพราะนี่คือครูทดสอบในการตอบคำถามจากการที่เราเรียนเนื้อเรื่องแล้วก็ร่วมกันพูดคุยในห้องเรียน ต่อมาค่ะนักเรียนค่ะ ต่อมาค่ะลูก มาดูข้อที่สอง มาดูข้อที่สอง โจทย์ถามนักเรียนว่าเด็กๆที่วิ่งไปต้อนรับครูชื่ออะไรบ้าง เด็กๆที่วิ่งไปต้อนรับครูชื่ออะไรบ้าง เขียนตอบลงไปให้เรียบร้อยให้ครบทุกคนด้วยนะคะไม่ต้องตอบคุณครูแต่เขียนลงไปในทักษะภาษานักเรียน ใครตอบในข้อ2เสร็จแล้วนะคะกด1ให้คุณครูด้วยคุณครูจะได้ไปตอบข้ออื่นนะคะจะได้รู้ว่าลูกๆเนี่ยทำเสร็จแล้วทุกคน ใครตอบข้อ1ข้อ2เสร็จแล้วลูกกด1ให้ครูด้วยนะคะคุณครูจะได้ไปต่อข้ออื่น ต่อมา มาดูข้อที่3ลูกอ่านโจทย์ให้ดีนะคะข้อนี้ยากตรงที่เขาถาม นะคะเขาถามว่าเพราะเหตุใดเศรษฐีพ่อไม้จึงส่งลูกชายไปบวชเรียน หลายๆครั้งที่ครูบอกว่าการตอบ นะตอบให้ครบถ้วนตอบให้ชัดเจนฉะนั้นลูกจะตอบสั้นๆตรงนี้นะคะมันไม่ใช่แล้วนะคะเพราะเหตุใดเศรษฐีพ่อไม้จึงส่งลูกชายไปเรียน มีอธิบายในเนื้อเรื่องอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมเศรษฐีต้องส่งลูกชายไปเรียนเอานักเรียนลองเขียนมาเป็นคำตอบนะคะไม่เอาลอกคำประพันธ์มานะคะลูกไม่ลอกคำประพันธ์จากในเนื้อเรื่องมาตอบให้นักเรียนตอบเป็น ร้อยแก้วธรรมดานะคะเขียนตอบธรรมดานะคะแต่อธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมเศรษฐีพ่อม่ายจึงส่งลูกชายไปบวช นะคะในคำประพันธ์จากเนื้อเรื่องเนี่ยเขาอธิบายชัดเจนเลยฉะนั้นเรานักเรียนลองมาเขียนตอบดูซิว่าจะเขียนเป็นร้อยแก้วเนี่ย เรียงความธรรมดาแบบไหนดี นะคะลองเอามาเขียนดูนะคะเขียนเอง ประมาณ 2-3 บรรทัดอยู่นะคะตรงนั้นที่ในเนื้อเรื่องเขาอธิบายเรื่องทำไมเศรษฐีเนี่ยพาลูกชายไปบวชเรียน ลองเขียนตอบมานะคะถ้าตอบเสร็จแล้วกด1ให้คุณครู ถ้าตอบเสร็จแล้วกด1ให้คุณครู ครูให้ลูกเตรียมทักษะภาษามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจในคำตอบหรือจำไม่ได้ลองเกิดกลับไปดูซิว่าเนื้อเรื่องเขากล่าวถึงอะไรบ้าง เขาให้เหตุผลในเรื่องว่าอะไร นี้ครูให้เวลานักเรียนเยอะหน่อยนะคะเนื่องจากต้องตอบอธิบาย นะคะเนื่องจากต้องตอบอธิบายถ้าลูกเสร็จแล้วนะคะลูกตอบ ให้อย่างชัดเจนและละเอียดครบถ้วนตามที่โจทย์ต้องการและก็ตามที่เนื้อเรื่องกล่าวถึงคุณครูได้พูดอธิบายแล้วอธิบายอีกย้ำนักเรียนแล้วให้ไปอ่านเนื้อเรื่องมานะคะการตอบคำถามแบบฝึกหัดแบบนี้ถ้าลูกไม่เตรียมตัวมาไม่อ่านเนื้อเรื่องมาก็จะยากอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ที่เราเรียนเป็นกลอนนะคะเป็นกลอนสี่ซึ่งถ้า ลูก อ่านแล้วลูกก็ต้องมาแปลเป็นร้อยแก้วธรรมดานะคะมาเขียนลงไป ฉะนั้นนะคะลองอ่านดูดีๆและมาเรียบเรียงเป็นประโยคทำไมคุณครูถึงไม่อยากบอกนะคะเพราะคุณครูทดสอบว่าลูกเข้าใจไหมอ่านแล้วลูกจับใจความได้ไหม
ครูดาวเรือง
ใครไม่เสร็จกด2อีกครั้งค่ะคุณครูจะได้รู้ว่ามีคนเสร็จเพิ่มขึ้นไหม ใครไม่เสร็จนะคะตอบคำถามที่3นะคะกด2ให้คุณครูค่ะแล้วก็นักเรียนก็เร่งด้วยนะคะเนื่องจากเพื่อนๆรอลูกหลายคนด้วยคนที่ ตอบช้าอยู่เนื่องจากเมื่อกี้มีคนเพิ่งเข้ามาด้วย นะคะ ข้อที่4ระหว่างทางที่เศรษฐีพ่อม่ายและลูกชายเดินทางกลับบ้านเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเห็นไหมคะนักเรียนก็ใช้คำว่าเหตุการณ์ที่1คุณครูเคยอธิบายลูกแล้วนี่คุณครูจำได้เลยเหตุการณ์ที่1เหตุการณ์ที่2เหตุการณ์ที่3เหตุการณ์ที่4 นะคะมีเหตุการณ์ที่1ถึง4เท่านั้น นะคะซึ่งเขาให้พูดและตอบในภาครวมๆว่า1มีอะไร เอาตัวอย่างเช่นเศรษฐีพ่อไม้ได้ส่งลูกชายของตัวเองเนี่ยไปเรียนนะคะเหตุการณ์ที่1ไปเหตุการณ์พ่อเศรษฐีพ่อไม้เนี่ยได้ส่งลูกชายของตัวเองไปเรียน นะคะและก็ได้เตรียมตัว ในการที่ส่งลูกตัวเองไปบวชเรียนเนี่ยโดยการให้ท่องจำหนังสือท่องบทสวดมนต์เพื่อเตรียมจะบวชพระ เหตุการณ์ที่2ลูกของเศรษฐีนี่ครูยกตัวอย่างนะครูยกตัวอย่างอีกรอบหนึ่งเหตุการณ์ที่2เศรษฐีพ่อไม้นะคะดีใจที่ลูกชายตัวเองเนี่ยอยากสึกมาดูแล นะคะอยากสึกมาดูแลเพราะตัวเองเนี่ยได้แก่ชรามากแล้ว เหตุการณ์ที่3ในขณะที่เศรษฐีเดินทางก็มีผู้คนพบปะผู้คนวิจารณ์มากมายเรื่องการเดินทางเช่นขี่หลังบนม้าสองคนลูกก็ว่าให้ลูกขี่คนก็ว่าพ่อเศรษฐีขี่ม้าคนเดียวก็ว่า ต่อไปเหตุการณ์ที่4เศรษฐีและลูกชายได้ เกิดข้อสรุปว่าการทำความดีเนี่ยอย่าหวั่นไหวฉะนั้นถ้าเราคิดและไตร่ตรองอะไรดูแล้วก็ที่ไม่เบียดเบียนหรือเดือดร้อนใครก็ถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำและทำต่อไป นี่ครูยกตัวอย่างทำนองนี้นะคะ4เหตุการณ์ของครูจบเนื้อเรื่องเลย นะคะ4เหตุการณ์ของคุณครูเนี่ยคือจบเนื้อเรื่องเลยเข้ามาแจ้งชื่อเลยค่ะลูก และใครไม่แน่ใจ นะคะใครไม่แน่ใจในการตอบคำถามข้อนี้ให้กลับไปอ่านเนื้อเรื่องจนเข้าใจ นะคะให้กลับไปอ่านเนื้อเรื่องจนเข้าใจ ย้ำนะคะให้กลับไปอ่านเนื้อเรื่องจนเข้าใจและก็ตอบได้ ว่า1อะไร2อะไร3อะไร4อะไรนะคะแล้วก็เขียนอธิบายมาสรุปมานะคะให้ชัดเจน ในข้อที่4เนี่ยให้นักเรียนนะคะครูบอกแล้วถ้าไม่เข้าใจ นะคะว่าจะเขียนอะไรลงไปให้ลูกอ่านเนื้อเรื่อง นะคะอ่านอีกครั้งหนึ่งหรือดูจากคลิปที่ครูเคยส่ง นะคะอ่านเยอะๆลองทบทวนแล้วก็ลองเขียนสรุปแต่ละเหตุการณ์โดยรวบยอดมานะคะไม่ใช่ไปลอกจากเนื้อเรื่องยกบทกลอนอันนั้นมาไม่ใช่นะคะผิดประเด็นนะคะถ้าแบบนั้นผิดประเด็นนะคะ ย้ำอีกครั้งคนที่ไม่แน่ใจว่าจะเขียนตอบอะไร นะคะให้ลูกกลับไปย้อนอ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองมาเรียงลำดับเหตุการณ์เขียนรายละเอียดลงไป ไม่ใช่ลอกจากในเนื้อเรื่องนะคะโดยยกทั้งบทประพันธ์มาเขียนนะคะแต่ให้เขียนเป็นร้อยแก้วธรรมดานะคะเป็นภาษาเขียน ลงไปในคำตอบทั้งเหตุการณ์ที่1ที่2ที่3และที่4นะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ